พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ สิบสาม เดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมริววชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลงไปลบ ห้าจุดเก้าสอง จุดครับลบไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เปิดปิดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ สี่จุดสอง หมื่นล้านบาท จำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี สามร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี หนึ่งร้อยสามสิบสอง บริษัทโดย sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่มค้าปลีกครับ ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ กลุ่ม Transport เอ โอ ที ส่วน sector ที่ปรับขึ้นครับคือกลุ่ม Electronics ครับผม Delta แล้วก็กลุ่มพลังงานนะครับ ปตท ปตทสผ มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับ ปตทสผนะครับบวกไป เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ โดยปรับขึ้นเด่นนะครับตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกกังวลอุปทานตึงตัวจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังอิสราเอลนะครับเปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านและอิหร่านนะครับประกาศจะตอบโต้ขั้นรุนแรงปัจจัยนี้ผลักนะครับกดดันให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดร่วงหน้าพุ่งแรงอาทิ ดับเบิลยู ที ไอ Future ปรับขึ้น สี่จุดหนึ่งหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่ระดับ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม เดือนเป็นจิตวิทยาบวกกับกลุ่ม Oil Link Company โดยเฉพาะปตทสผครับ ต่อมาครับไทยออยล์บวกไป สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี ซี พี บวกไป ห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส พี อาร์ ซี บวกไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยปรับขึ้นในทิศทางเดียวกับปตทสผมองราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นแรงช่วยลด downside จากการขาดทุนสต็อกน้ำมันดิบให้กับผู้ประกอบการโรงกลั่นและปิโตรในขณะเดียวกันครับหากราคาน้ำมันดิบยังปรับขึ้นอีกในอนาคตผู้ประกอบการโรงกลั่นมีสิทธิ์บันทึกเป็นกำไรจาก stock gain ครับ ต่อมาครับ เอ โอ ที นะครับลบไป เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยหุ้นปรับลงทำราคาต่ำสุดในรอบ สิบ ปีหลัง King Power นะครับยื่นหนังสือถึงทอทนะครับขอยกเลิกสัญญา Duty Free สนามบินดอนเมืองภูเก็ตเชียงใหม่จากผลกระทบโควิดเศรษฐกิจตกต่ำสงครามกำแพงภาษีและนักท่องเที่ยวจีนหายครับ ต่อมาครับ จี พี เอส ซี ครับลบ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บี กริม ลบไป หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโดยหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่มีสัดส่วนขายไฟ ไอ ยู นะครับได้รับ sentiment ลบจากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างอิสราเอลและอิหร่านในตะวันออกกลางราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับบวก แปดเปอร์เซ็นต์ day on day นะครับที่ เจ เค เอ็ม แอล เอ็น จี นะครับบวกไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ day on day แม้ราคาก๊าซนะครับยังปรับขึ้นไม่มากแต่มีโอกาสที่แรงกดดันจะขยายเข้าสู่ราคา แอล เอ็น จี ในกรณีที่มีการปิดช่องแคบฮามุสในระยะถัดไปครับ ต่อมาครับ Global ครับลบไป ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับดูโฮมลบไป สี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Home Pro ลบไป สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนักวิเคราะห์กลุ่มค้าปลีกของเรานะครับออกบทวิเคราะห์ปรับลดน้ำหนักหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนื่องจากแนวโน้ม Same Store Sales Growth ที่อ่อนแอในไตรมาสปัจจุบันจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวประชาชนขาดความเชื่อมั่นและสภาพอากาศที่ร้อนน้อยกว่าปกติมีผลต่อยอดขายสินค้าในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศและกลุ่มเครื่องดื่มครับ สุดท้ายครับ Precious นะครับบวกไป สา มจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยหุ้น พี ซี เอส นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเรือเทกองเนี่ยปรับขึ้นตอบรับจิตวิทยาบวกนะครับตัวเลข บี ดี ไอ ปรับขึ้นบวก เก้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ year on day นะครับบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ month to date ในเชิงกลยุทธ์ยังแนะนำ trading หุ้นเรือเทกองนะครับเน้น พี เอส แอล นะครับซึ่งเป็น หุ้นที่ยัง laggard ครับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเสร็จก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ